ให้ รัฐบาลรักษาการทำหน้าที่เพียงไม่กี่ประการนั่นคือจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกฎหมายเขียนเอาไว้ว่าถ้าพวกคุณทำผิดเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้าย คุณหมดสภาพ การให้หมดสภาพนี้ หมายความว่าไม่ให้คุณทำหน้าที่เป็นรัฐบาลอีกต่อไปไม่ให้บริหารราชการอีกต่อไปไม่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ข้อถกเถียงที่ว่าเขาหมดสภาพไปแล้วแต่หมดสภาพยังเหลือมีอำนาจหน้าที่อยู่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ว่าคุณทำผิด ในกรณีเช่นนี้คุณต้องหมดสภาพโดยเด็ดขาดคุณจะอ้างเพื่อหน้าด้านทำหน้าที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่อ้างไม่ได้ หมดสภาพไปแน่นอนพี่น้องครับ ไม่สามารถอ้างข้อกฎหมายได้ เพราะฉะนั้นการอ้างว่าหมดสภาพไปวันที่ยุบสภานั่นหมดสภาพไม่จริงเที่ยวนี้อีปูเอ้ยหมดสภาพจริงๆแน่นอน แล้ว อีกรัฐมนตรีทุกคนก็มีผล กรรมติดตามตัวที่ยิ่งลักษณ์ทำผิดไปด้วย พี่น้องครับ มาถึงขั้นตอนนี้ เป็นขั้นตอนสำคัญหลังจากศาลวินิจฉัยไอ้พวกนั้นมันก็บอกว่าศาลสองมาตรฐาน ศาลไม่เป็นธรรม เมื่อไม่เป็นที่พอใจของตัวเองก็จะออกมาเคลื่อนไหวกดดัน เริ่มต้นในวันนี้ที่ถนนอักษะ ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อข่มขู่คุกคามก่อนที่ปปชและศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องนี้ เหลืออย่างเดียว มวลมหาประชาชนต้องออกมาให้มากกว่ามัน และให้กำลังใจกับองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องครับ คนที่พานพาโลเช่นนี้มันต้องไปอยู่ในป่า เมื่อเช้าผมอ่านบทความบทหนึ่ง มีการสัมภาษณ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญของประเทศอิตาลี เขาถามว่าในอิตาลีนี้ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ฝ่ายหนึ่งพอใจฝ่ายหนึ่งไม่พอใจเหมือนกับในประเทศไทยหรือไม่เขาบอกว่าใช่ แล้วเมื่อวินิจฉัยตัดสินแล้วทุกคนสงบเรียบร้อยรับฟังคำวินิจฉัยหรือไม่เขาบอกรับฟัง แต่มีข้อยกเว้นประเทศเดียวคืออีปูบอกว่ามันไม่ฟังอย่างนี้เรายอมไม่ได้ มันจะเลือกรับฟังเฉพาะ สิ่งที่มันชนะคดีและเป็นประโยชน์ พี่น้องครับ หลังจากนี้ไป แล้วมีการถามต่อไปว่า แล้วถ้าการไม่รับฟังเกิดขึ้นในประเทศใดเกิดอะไรขึ้นเขาใช้คำว่า civil law นั่นคือสงครามกลางเมืองระหว่างประชาชนแต่เราไม่ต้องการให้เกิดเราต้องชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธเพื่อเอาความดีชนะความไม่ดี นี่คือแนวทางที่เราชนะมาโดยตลอดพี่น้องครับ เหตุที่เขาไม่กล้าใช้กำลังมาปราบมาสลายการชุมนุมมากระชับพื้นที่เมื่อมาขอคืนพื้นที่เพราะเราเป็นคนดีประชุมชุมนุมโดยไม่มีอาวุธสงบปราศจากอาวุธและอหิงสาขอให้ชุมนุมแบบนี้ต่อไปทั้งในต่างจังหวัดและในกรุงเทพ ขอฝากนิดเดียวไปยังพี่น้องข้าราชการโทษนะครับ
ครับ
หลายคนมาปรึกษาผมว่า แล้วข้าราชการมาชุมนุมผิดหรือไม่ วันนี้ใครมาชุมนุมในฐานะข้าราชการเป่านกหวีดหน่อยพี่น้องครับ โอ้โหเยอะเลย
เป่าเลยไม่ต้องเกรงใจ
เป่ามาเลย สัปดาห์ที่แล้วเราเดินออกไปเชิญชวนพี่น้องข้าราชการให้ออกมาชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ พี่น้องครับเราออกมาวันหยุดเราลาพักร้อนเราลากิจออกมาได้เลยไม่ผิดกฎหมายถ้ามันกลั่นแกล้งเราไปฟ้องศาลเราไปร้องที่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเหมือนอย่างคุณถวิลเปลี่ยนสี ชนะมาแล้วครับ และอีกคดีหนึ่ง ขณะนี้คนที่กลั่นแกล้งในการแต่งตั้งโยกย้ายตกเป็นจำเลยในศาลอาญา พันเอกพิยปิยวัฒน์กิ่งเกต เป็นข้าราชการระดับเก้าในกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นลูกน้องไอ้ธาริศ เข้าไปดำเนินการสอบสวนในคดีโกงประชาชนที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์เอาเงินของพี่น้องประชาชนไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วหาผลประโยชน์กัน พันเอกปิยวัฒน์กิ่งเกตเข้าไปดำเนินการสอบสวนอย่างเอาจริงเอาจัง ธาริศไม่พอใจไม่ทราบเกิดจากสาเหตุอะไร ย้ายพันเอกปิยวัฒน์กิ่งเกตออกจากตำแหน่งเดิมไปนั่งตบยุง ปิยวัฒน์กิ่งเกตนำเรื่องนี้ไปฟ้องคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมและนำไปฟ้องที่ศาลอาญา ศาลอาญา รับฟ้องไว้ให้ไอ้ธาริศเป็นจำเลยมันเพิ่งไปมอบตัวเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ข้าราชการที่ยังไม่ได้มา ไม่ต้องไปกลัวมันถ้ามันกลั่นแกล้งมาบอกผมฟ้องแม่งเลย เอามาเป็นจำเลยและยายปูที่กลั่นแกล้งถวิลเปลี่ยนสี จะส่งคนไปแจ้งความดำเนินคดีหลังจากมันแพ้ในศาลปกครองแพ้ในศาลรัฐธรรมนูญเอาเข้าคุกเสียด้วยดีไหมพี่น้องเออ ขอบคุณมากๆครับ
เอาละครับ ก็คงไม่ต้องให้ปรบมือซ้ำนะประหยัดเวลา จริงๆเกินเวลามาห้านาทีนะฮะ รอบแรกนี่ขออนุญาตทั้งสองท่านอย่าให้เกินสิบห้านาทีนะครับ พี่น้องมีคำถามถามมาได้นะครับ ขออนุญาตให้เป็นจดหมายน้อยดีกว่าเพราะว่าถ้ายื่นไมค์เมื่อไหร่มันจะบานปลายมากคุมเวลาไม่ได้นะฮะ แล้วจะยิ่งเป็นการถ่ายทอดสดพี่น้องครับเราต้องเนื้อเนื้อเน้นๆกันหน่อย นะฮะ ขอเสริมพี่ถาวรนิดเดียวครับขออนุญาตวิทยากรนะครับกปปสจังหวัด ก็ต้องมีองค์ความรู้ในสิ่งที่คุณถาวรพูด นะ สามสิบบวกสามสิบนั่นประ ประเด็นหนึ่งที่รัฐบาลจะไปจำนำข้าวมาตราไหนอย่างไร ถ้าอีปูถูกชี้ผิดชี้มูล อีปูจะหลุดคนเดียวหลุดกี่คน เราต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้ แล้วที่ร้อนมากๆ เอาปรบมือต้อนรับยะไสกตศิลา ไปทาแป้งมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> และประเด็นสุดท้ายกฎหมายพี่น้องครับแกนนำไม่ต้องรู้เรื่องนะฮะไม่งั้นอธิบายพี่น้องไม่ได้ลำบาก นี่คือความสำคัญขององค์ความรู้ เรื่องของคุณถวิลเปลี่ยนสีที่จะนำไปสู่การชี้ว่ายิ่งลักษณ์ผิดแล้วต้องตายยกเข่งนี่ พี่น้องก็ต้องอธิบายได้ ตอนนี้ฝนมาแล้วเทวดาโปรยฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละครับ ฟังกันอีกสักสองท่านนะครับพยายาม ถ้าทักสิบสอง สิบสามนาทีก็จะดีนะครับ ลองลงสู่รูปธรรมดูซิว่าในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนั้นนี่ ควรจะเคลื่อนไหว อย่างไรเพื่อเอาชนะระบอบทักษิณนะครับ อ้าวขอเชิญพ่อใหญ่ก่อนแล้วกันนะหกสิบเจ็ดแล้ว อิสระสมชัยครับปรบมือครับ
ครับ รู้สึก จะจะเน้นอายุเหลือเกินนะ
<laughs>
เออคือเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ เรื่องอายุแต่ไปถามใครไม่ค่อยเชื่อนะเขาบอกว่าไม่ค่อยเกินห้าสิบก็บอก พี่น้องกปปส ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ ต้องถือว่า กปปสสวนลุม ได้ระดมมันสมองความคิด จากกปปสทั่วประเทศ ที่เราขึ้นมาพูดกันณเวลานี้หัวข้อใหญ่ใจความ ก็คือว่าทำอย่างไร จะเอาชนะระบอบทักษิณโดยมวลมหาประชาชน นะครับ ท่านกปปสทั้งหลายซึ่งนั่งอยู่ณที่นี้ นะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นสื่อ สื่อที่จะนำแนวทางการต่อสู้ นำไปสู่มวลมหาประชาชน เพื่อให้เขาเข้าใจนะครับ อยากจะเรียนว่าถึงวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหกวันแล้วครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกวันแล้ว พวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับ มาต่อสู้ด้วยกันโดยตลอด ผมนี่ไม่ได้กลับบ้านมาเดือนนี้เดือนที่หกแล้ว อยู่กรุงเทพก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ออกจากสวนลุมเลยนะครับ อยู่ที่สวนลุมตลอดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนโทรมาจากต่างจังหวัดบอกว่าอยู่ที่ไหนผมบอกอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพนะครับแต่กรุงเทพคือในสวนลุมแค่นั้นเองนะครับในสวนลุมแค่นั้นเอง ถามว่าเราเหนื่อยไหมนะครับผมเรียนให้ทราบว่าบางครั้งมันก็มี แต่เมื่อคิดถึงประเทศชาติแล้ว เรามาถึงขั้นนี้แล้วเราเหนื่อยไม่ได้ครับ เราถอยไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมครับเราถอยไม่ได้อีกแล้ว พี่ถาวร พูดเมื่อสักครู่นี้ ทำให้เรามองเห็นมะม่วง มันจะหล่นแล้วจริงๆมันจะหล่นแล้วนะครับลูกที่หนึ่งลูกที่สอง ผมภาวนาว่าถ้ามันหล่น อย่าไปโดนขายิ่งลักษณ์อีกข้างหนึ่งกันแล้วกันนะครับมันจะไม่หายนะครับ แค่ตกรถนะครับขาแพลงเอาขานี่มาหากินจนเดี๋ยวนี้ไม่เลิกเลยนะครับเอาขาข้างนั้นมาหากิน ไปหลอกได้แม้กระทั่งบรรหารศิลปะอาชา คนอายุแปดสิบกว่าอย่างนี้แหละครับเขาถึงบอกว่าให้เลิกใช้เถอะแต่หกสิบกว่าอย่างผมนี่ต้องใช้ต่อไปนะครับ คุณบรรหารน่ะถูกคุณยิ่งลักษณ์ หลอกให้เข็นรถแต่คุณบรรหารก็ ยินดีได้เข็นรถให้เพราะถ้าไม่ยอมเข็นรถเดี๋ยวกระทรวงเกษตรเขาจะไม่ดูต่อครับไม่ใช่อะไรครับนี่เขาเรียกว่า ขนเข็นรถเพื่อ เพื่อผลประโยชน์ไม่ใช่เพื่อชาตินะครับเพื่อผลประโยชน์นี่นะครับ เลยเรียนให้ทราบว่า แนวทางปฏิรูป ผมเรียนให้ทราบว่าห้าเรื่องท่านต้องจำไม่ได้ ว่ากำนันเขาพูดอย่างไรบ้าง และมันไม่กำหนดประเด็นอยู่แค่ห้าผมคุยกับคุณสุริยะใสในฐานะเป็นทีมทำงานเรื่องปฏิรูปมันจะแตกออกไปเรื่อย เพราะว่าปัญหาบ้านเรามันหมักหมมมานานครับ มันหมักหมมมานานเลยนะครับเพราะเหตุนี้แหละเราจึงยอมให้มีการเลือกตั้งไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะอะไรถ้าเลือกตั้งได้มันก็จะวนเวียนมาอยู่ในวงวงวัฏจักรเดิมนะครับไอ้บรรดาทุนสามานมันก็ยังจะออกแผงฤทธิ์มาโดยตลอดนะครับ เมื่อเช้าผมได้มีโอกาสคุยกับอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับอยู่พรรคภูมิใจไทยอยู่อยู่อีสานด้วย ผมถามว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นอย่างไรพรรคเพื่อไทย ทั้งๆที่เขาสมัครคนเดียวด้วยนะครับสู้กับพรรคโนเนมเขาบอกยังแจกเงินอยู่เหมือนเดิม ก็ยังแจกเงินอยู่เหมือนเดิมขนาดว่าสู้กับเงาตัวเองก็ยังกลัวกลัวแพ้โนเนมต้องแจกอยู่เหมือนเดิมครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นว่าถ้าปล่อยอย่างนี้อยู่ต่อไปอีกมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ครับ เรียนให้ทราบว่า เวลานี้นะเวลานี้แนวทางการปฏิรูปนะครับกำนันบอกว่าหนึ่งเลือกตั้งต้องปฏิรูปใหม่แล้วระบบเลือกตั้งแก้กฎหมายนะครับแก้ระเบียบวิธีการแก้หลักการใหม่ ปฏิรูปเรื่องระบบคอร์รัปชันนี้ไม่ให้มีในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์รัปชันโดยเงินหรือคอร์รัปชันโดยการแสวงหาประโยชน์จากการเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งต่อไปนี้คำว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้จะไม่มีนะครับ แต่ระบอบทักษิณมันไม่ใช่จำกัดอยู่แค่มีวันนี้เพราะพี่ให้นะครับ ทางภาคอีสานเนี่ยนะครับมีวันนี้เพราะขวัญชัยให้ก็มีนะครับ มีวันนี้เพราะขวัญชัยให้ ถ้าท่านได้เห็นคลิปขวัญชัยท่านจะตกใจว่าไอ้ผู้การจังหวัดนั้นก็ผ่านผมนี่แหละไอ้จังหวัดนั้นก็เด็กผมไอ้จังหวัดนี้ก็เด็กผมเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ปฏิรูปใหม่มันจะไม่ได้ ไม่เช่นนั้นพวกขโมยเพชรก็มาเป็นสวอีกแหละครับพี่น้องครับ ถูกไหมครับเห็นไหมครับนี่ชัดเจนที่สุดเลยเลือกตั้งสว คนที่เผาบ้านเผาเมืองคนที่มีส่วนในการขโมยเพชรคนมาทำลายห้างทั้งหลายนะครับได้มาเป็นสวนะครับและก็เลือกตั้งสสเช่นเดียวกันกำนันสุเทพเคยพูด เคยพูดไว้ว่าการเลือกตั้งนี้ ไอ้บรรดาที่พูดพูดอยู่เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นไอ้ตู่ไอ้เต้นนะครับไอ้ก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยให้ไปลงสมัครสสเขตสมัครจนตายก็ไม่มีทางได้เป็น แต่ว่าอาศัยใบบุญจากชื่อปาร์ตี้ลิสต์นะครับ ระบบนี้ทำให้พวกนี้ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในสภา นะครับแม้กระทั่งไอ้ทนายคอร์รัปชันนะครับเอาเงินไปให้สินบนศาลผ่านวิธีไปแกล้งทำเงินหล่นสองล้านบาทนะครับบอกว่าให้ไปซื้อขนมอย่างนี้ก็ได้มาเป็นผู้แทนราษฎรเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปฏิรูป นับวันซึ่ง ซึ่งบรรดาพวกในทุนสามานนี้จะส่งคนของเขามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับในที่สุดเสียงในสภามันก็จะไม่ใช่เสียงของเรา ปฏิรูประบบเรื่องการกระจายอำนาจและก็กระจาย ปรับปรุงระบบ ระเบียบราชการนะครับอันนี้คุณคุณสุริยะใสนี่เคยพูดให้ผมฟังคร่าวๆนี้